สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิราณี สวนเจริญนะคะ เป็น Software Automation Specialist ที่ Enlighten ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาขอเสนอ solution นะคะ ในส่วนของระบบติดตามประสิทธิภาพเครื่องจักรนะคะ และการควบคุมผ่านมือถือค่ะ โอเคค่ะ แล้วหัวข้อแรกนะคะ ที่เราจะมาพูดถึงก็จะเป็นในส่วนของภาพรวมเทคโนโลยีควบคุมเครื่องจักรค่ะ ในส่วนนี้นะคะแสดงถึง Edge to Enterprise ซึ่งหมายความว่าตั้งแต่ระบบผลิตหน้างานนะคะ ไปจนถึงระบบควบคุมสูงสุดของศูนย์สั่งการรวมศูนย์นะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าจากที่หน้างานนะคะ ก็จะมีการทำงานของเครื่องจักร ซึ่งการทำงานของเครื่องจักรเนี่ยเราสามารถที่จะ tracking ระบบการทำงานได้นะคะ โดยที่ระบบการทำงานของเครื่องจักรเนี่ยก็สามารถที่จะส่งข้อมูลนะคะ มาแสดงที่หน้าจอนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะควบคุมการทำงานของเครื่องจักรนะคะ ผ่านในส่วนของตัวหน้าจอนี้ได้ด้วยค่ะ ในส่วนนี้นะคะที่เราจะมาโฟกัสกันนะคะ ก็จะเป็นการทำงานของรายการผลิตหน้างานนะคะ ซึ่งในส่วนของ solution ที่จะนำเสนอนะคะ ก็คือเทคโนโลยีควบคุมเครื่องจักร ตัวซอฟต์แวร์ที่เราจะนำมาใช้กันนะคะ ก็คือซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า AVEVA Edge ค่ะ เราจะเห็นว่า AVEVA Edge เนี่ยสามารถที่จะจำลองการทำงานนะคะของ plant โดยที่เราสามารถดูได้จากกราฟิกนะคะ ซึ่งข้อมูลที่นำมาจำลองเนี่ยก็จะลิงก์กับการทำงานจริงที่รายการผลิตเลยนะคะ ทั้งนี้เราสามารถที่จะตรวจสอบประสิทธิภาพการทำงาน รวมทั้งเปิดปิดตัวเครื่องจักรได้ด้วยนะคะ ผ่านหน้าจอตัวนี้นี่เองนะคะ โอเคค่ะ นั้น solution เนี่ยที่เราจะมาขอนำเสนอในวันนี้ก็จะมีด้วยกันดังนี้นะคะ ในส่วนของการวัดประสิทธิภาพเครื่องจักรเนี่ยเราอาจจะเคยโดนสอบถามมาว่าอะไรคือสาเหตุของการเกิด downtime ของเครื่องจักร หรือตอนนี้เครื่องจักรในโรงงานของเราเนี่ยทำงานประสิทธิภาพเป็นอย่างไรบ้าง หรือว่า OEE เป็นเท่าไหร่นะคะ ทีนี้ถ้าเราเนี่ยสามารถที่จะเอ่อทำการเก็บ Data การทำงานของเครื่องจักรไว้ใน Database ได้นะคะ เราก็จะสามารถนำข้อมูลตรงนั้นเนี่ยมาใช้วิเคราะห์ว่าตอนนี้สถานะของเครื่องจักรของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ solution ของเราเนี่ยสามารถที่จะทำการเก็บการทำงานของเครื่องจักรนะคะ เป็นตัว Test Trending Logging นะคะ เอาไว้ในตัว Database ซึ่ง Database เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว Local Database หรือว่าจะเป็น Cloud Database ก็สามารถทำได้นะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นในส่วนของการเชื่อมต่อนะคะ ถ้าเราเนี่ยจะนำตัวซอฟต์แวร์ AVEVA Edge ไปเชื่อมต่อกับ Database ที่เป็นภายนอกเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายนะคะ โดยที่แทบไม่ต้อง config อะไรเพิ่มเติม หรือไม่ต้องทำการเขียนสคริปต์ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้นะคะ แล้วก็ตัวฐานข้อมูลที่ใช้ตามท้องตลาดตลาดทั่วไปเนี่ย ในส่วนของ AVEVA Edge สามารถที่จะ connect ได้ไม่ว่าจะเป็นตัว Oracle ตัว MySQL หรือว่าจะเป็นตัว AVEVA Insight เองก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้นะคะ ทั้งนี้แม้ว่าการเชื่อมต่อเนี่ยจะมีการ lost connection นะคะ การเก็บข้อมูลก็สามารถที่จะทำการ backup ไว้ก่อน จนกว่าการเชื่อมต่อเนี่ยจะถูกจะสามารถเชื่อมต่อกลับมาได้เหมือนเดิมนะคะ ก็จะทำการเก็บข้อมูลลงไปที่ Database ได้นะคะ หรือเราเรียกว่าการ store and forward นั่นเองนะคะ นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยัง support third party นะคะ ในการที่จะไปเชื่อมต่อกับ Database อื่น ๆ นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างของ template ในการดูประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องจักรนะคะ เราสามารถที่จะดู OEE ของเครื่องจักรแต่ละเครื่องได้นะคะ ที่เราสนใจ template นี้สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะคะ ซึ่งนอกเหนือจากนั้นยังแสดงถึง availability performance และ quality นะคะ และก็การทำงานเวลาการทำงานที่เป็น idle operation แล้วก็ total time นะคะ เครื่องจักรที่เราสนใจเนี่ยเราสามารถที่จะคลิกดูได้เลยนะคะ ต่อมาเป็น solution ในการใช้งานผ่านมือถือนะคะ เพื่อตรวจสอบการทำงานแบบ real time ในปัญหาที่เราพบเจอปัจจุบันนะอาจจะเป็นในส่วนของผู้ปฏิบัติงานที่ไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเดินตรวจสอบเอ่อการทำงานของเครื่องจักรได้ทั้งโรงงานนะคะ เราเลยมี solution ที่สามารถเข้าไปดูสถานะการทำงานของเครื่องจักร สามารถที่จะตรวจสอบประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องจักรเนี่ยผ่านอุปกรณ์พกพาไม่ว่าจะเป็นตัวแท็บเล็ตหรือว่ามือถือนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูการทำงานของเครื่องจักรได้นะคะ ในส่วนการใช้งานเนี่ยแค่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็สามารถที่จะใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้นะคะ โดยเราเนี่ยคำนึงถึงความปลอดภัยในการเชื่อมต่อ ซึ่งจะต้องมีการเข้ารหัสนะคะ ทั้งนี้เนี่ยก็สามารถที่จะรองรับเว็บเบราว์เซอร์ได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Android หรือว่าจะเป็น iOS หรือว่าจะเป็นตัว Google Chrome นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปใช้งานได้นะคะ และในส่วนของหน้าจอเนี่ยสามารถปรับได้ตามความเหมาะสมนะคะ ไม่ว่าจะใช้งานบนจอมือถือจอโทรศัพท์ หรือว่าจอคอมนะคะ ก็สามารถที่จะเอ่อใช้งานได้นะคะ แล้วก็ปรับขนาดได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ การเข้าใช้งานผ่านตัวเว็บเบราว์เซอร์นะคะ ซึ่งเริ่มแรกเนี่ยจะต้อง log on เข้าไปก่อนนะคะอ่าโอเคค่ะ หลังจากที่กดล็อกอินเข้าไปในระบบแล้วนะคะ เราสามารถที่จะดูการทำงานของแอปพลิเคชันของเราเนี่ยผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้เหมือนกับตอนที่เราเนี่ยใช้งานผ่านจอคอมพิวเตอร์เลยนะคะ ก็สามารถที่จะดู OEE การทำงานของเครื่องจักร การจำลองการทำงานของตัว plant นะคะ ซึ่งจะเห็นว่าเราเนี่ยมี template การใช้งานให้เบื้องต้นนะคะ ซึ่งสามารถนำไปใช้งานต่อได้เลย กราฟิกก็เป็นกราฟิกที่ค่อนข้างเข้าใจง่ายนะคะ ดูแล้วก็สามารถรู้รู้ถึงสถานะการทำงานของเครื่องจักรนะคะ สามารถเปิดปิด สามารถปรับสเกลของตัวหน้าเว็บเบราว์เซอร์ได้ตามความเหมาะสมนะคะ ซึ่งหมายความว่าไม่ว่าเราจะใช้งานที่แท็บเล็ตหรือว่ามือถือหรือว่าจอคอม ก็เหมาะสมกับการเอาไปใช้งานค่ะ และในส่วนของ solution ต่อมานะคะ ก็เป็นการแก้ไขปัญหาของการเชื่อมต่อ พี แอล ซี ค่ะ เราคำนึงถึงแพลตฟอร์มที่สามารถที่จะเชื่อมต่อ พี แอล ซี นะคะ หรือ Controller เนี่ยได้ภายในแพลตฟอร์มเดียวนะคะ โดยไม่ต้องใช้โปรแกรมอื่นเข้ามาช่วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย AVEVA Edge สามารถที่จะเชื่อมต่อ พี แอล ซี และ Controller ได้มากถึง สองร้อยห้าสิบ มากกว่า สองร้อยห้าสิบ โปรโตคอลเลยนะคะ ซึ่งหมายความว่าสามารถครอบคลุมถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ controller ที่มีอยู่ในตลาดได้เลยค่ะ และการเชื่อมต่อนะคะ ไม่ว่าเราอยากจะเชื่อมต่อกับตัว driver นะคะ ก็มีมากกว่า สองร้อยห้าสิบ หรืออยากจะเชื่อมต่อกับตัวเว็บเบราว์เซอร์นะคะ หรือการเชื่อมต่อแบบเอ่อเขียน เอ พี ไอ เนี่ยก็สามารถทำได้ เราอยากจะเชื่อมต่อกับ Database นะคะ ก็สามารถทำได้ และยังมีในส่วนของ เอ็ม คิว ที ที นะคะ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อและทำหน้าที่เป็นได้ตั้งแต่ตัวเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ Client นะคะ และส่วนสุดท้ายเนี่ยยังสามารถที่จะใช้งานเป็น โอ พี ซี ยู เอ ได้ด้วยค่ะ ซึ่งก็มีความยืดหยุ่นในการเชื่อมต่อข้อมูลมากๆเลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาใช้งานในตัวโปรแกรมนะคะ เราสามารถที่จะเข้าไปเลือกตัว Communication Driver ที่เราต้องการจะเชื่อมต่อได้นะคะ เมื่อเราเลือกแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะดูคู่มือการเชื่อมต่อนะคะ ซึ่งมีมาให้แล้วในโปรแกรมนะคะ เราไม่ต้องออกไปหาตัวคู่มืออื่นๆ มาดูเพิ่มเติมเลยนะคะ ก็มีความสะดวกสบายในการใช้งานแล้วก็ค่อนข้างครอบคลุมนะคะ ในการเอ่อเชื่อมต่อนะคะ ถัดไปค่ะ หลังจากนี้ประโยชน์ที่จะได้รับหลังจากการนำ solution ไปใช้นะคะ ก็จะขอเสนอว่าเนื่องจากว่าตัวกราฟิกเนี่ยค่ะมี interface ที่ค่อนข้างใช้งานง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานเนี่ยก็จะใช้งานได้ง่าย แล้วก็สามารถแก้ปัญหาได้เมื่อเรามองเห็นภาพที่ชัดเจนนะคะ ต่อมานะคะก็จะมีความ flexible ในการใช้งานนะคะ แล้วก็มีความยืดหยุ่น เพราะว่าสามารถที่จะเชื่อมต่อกับตัว controller ได้มากกว่า สองร้อยห้าสิบ อย่างที่ได้กล่าวไป หรือแม้กระทั่งการเชื่อมต่อกับ Database นะคะ ก็สามารถที่จะนำไปเชื่อมกับซอฟต์แวร์ภายนอกได้ค่ะ และส่วนสุดท้ายเนื่องจากซอฟต์แวร์เนี่ยมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้การใช้งานเนี่ยมั่นใจได้เลยว่ามีความคุ้มค่ายั่งยืนนะคะ แล้วก็ราคาเหมาะสมเทียบกับสิ่งที่จะได้รับกลับมานะคะ ยังไม่หมดเท่านั้นค่ะ ยัง ในส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของการใช้งานนะคะ ซึ่งมีความยืดหยุ่นในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นระบบปฏิบัติการ Windows ระบบปฏิบัติการ Windows IoT หรือระบบปฏิบัติการ Windows Embedded นะคะ ก็สามารถสามารถใช้งานได้ หรือถ้าเกิดว่าเราอยากจะนำตรงนี้ไปใช้งานเป็น IoT ก็สามารถที่จะรันบนระบบปฏิบัติการ Linux ได้นะคะ ในส่วนต่อมานะคะ เราก็จะขอนำเสนอในส่วนของความสำเร็จของลูกค้านะคะ ต้องขอบอกก่อนว่า Lexington เนี่ยเป็นโรงงานที่อยู่ภายใต้ของ Schneider นะคะ ซึ่งได้รับรางวัลนะคะให้เป็น Smart Factory จาก World Economic Forum Advanced Lighthouse นะคะ ซึ่ง ตัว Smart Factory Lexington เนี่ยใช้ประโยชน์จากนวัตกรรมดิจิทัลนะคะ โดยที่ความท้าทายในการสร้างโรงงานของเขาอ่ะมาจากการที่อยากจะเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานของโรงงาน โดยนำเทคโนโลยีของ ไอ ไอ โอ ที เนี่ยมาใช้นะคะ แล้วก็ลดเวลาหยุดการทำงานเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็กระบวนการเนี่ยให้มีความทันสมัยมากขึ้นนะคะ แต่ปัญหาที่เขาเจอก็คือขาดการแสดงข้อมูลที่ถูกต้องนะคะทำให้มีผลกับการการตัดสินใจของทีมนะคะ แล้วก็มี การจัดการที่ใช้กระดาษนะคะค่อนข้างเยอะเนี่ยส่งผลให้แต่ละระบบที่ใช้งานน่ะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง และเมื่อนำ AVEVA Edge มาใช้งานนะคะ ก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้พนักงานในการทำงานนะคะ ช่วยทำให้ตัดสินใจได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ขจัดงานเอกสารได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ยังช่วยให้ลดเวลาการทำงานนะคะ จากจากเดิมเนี่ยก็คือลดลงไปถึง หกเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเนี่ยตัวโรงงาน Lexington เนี่ยก็ได้รับการยอมรับจาก World Economic Forum Advanced นะคะ ว่าเป็นโรงงานที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงเป็นดิจิทัลแบบ end to end นะคะ และถูกนำเป็นต้นแบบนำไปใช้ในโรงงานมากกว่า หนึ่งร้อย แห่งในทั่วโลกเลยนะคะ ต่อมาก็จะขอนำเสนอในส่วนของตัวอย่างการใช้งานนะคะ ที่เอ่อทาง Lexington Smart Factory เนี่ยได้นำไปใช้งานนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ เอ่อ การใช้งานเนี่ยก็จะใช้อุปกรณ์ที่เป็นตัวแท็บเล็ตนะคะ ซึ่งเอามาช่วยในการ monitoring การทำงานของเครื่องจักร ใช้ในการสั่งการหรือว่าใช้ในการดูข้อมูลนะคะ ก็สามารถทำได้ ซึ่งทำให้การทำงานเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อเรามองเห็นภาพรวมของประสิทธิภาพของเครื่องจักรค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็น solution ที่ ขอมานำเสนอในส่วนของระบบควบคุมประสิทธิภาพของเครื่องจักร และการติดตามผ่านมือถือนะคะ ทั้งนี้ก็ฝากช่องทางการติดตามของบริษัท Enlighten นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ ไลน์ แอด หรือว่า LinkedIn นะคะ แล้วก็ในส่วนของ YouTube เนี่ยก็มีให้เข้าไป เข้าไปดูแหล่งความรู้นะคะ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้เลยนะคะ ก็ขอขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ